สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะครับที่กำลังรับชมนะครับก็ในคลิปนี้นะครับเราจะเป็นการท่องสูตรคูณแม่ห้า ไปหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับเหมือนเดิม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับอ่านอดีตลูกคิดตามคุณครูได้เลยนะครับ ห้า หนึ่ง ห้าเซต ห้า สอง สิบเซต ห้า สาม สิบห้าเซต ห้า สี่ ยี่สิบเซต ห้า ห้า ยี่สิบห้าเซต ห้า หก สามสิบเซต ห้า เจ็ด สามสิบห้าเซต ห้า แปด สี่สิบเซต ห้า เก้า สี่สิบห้าเซต ห้าสิบเป็นห้าสิบเซต ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าเซต ห้าสิบสองเป็นหกสิบเซต ถอยหลังนะครับห้าสิบสองเป็นหกสิบเซต ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าเซต ห้าสิบเป็นห้าสิบเซต ห้าเก้า สี่สิบห้าเซต ห้าแปด สี่สิบเซต ห้าเจ็ด สามสิบห้าเซต ห้าหก สามสิบเซต ห้าห้า ยี่สิบห้าเซต ห้าสี่ ยี่สิบเซต ห้าสาม สิบห้าเซต ห้าสอง สิบเซต ห้าหนึ่ง ห้าเซต โอเคนะครับก็สำหรับการท่องสูตรคูณแม่ห้านะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปก็จะเป็นแม่หกนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ